เอาผมหลุดจองอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเลขไมล์ 20,000 ครับผม Black Edition ตัวขับยกสูงสภาพอย่างสวยนะครับคันนี้บอกเลยว่าหล่อสุดได้โฉมปี 2020 ด้วย วิ่งน้อยใช้งานน้อยครับผมรีบจับรีบจองกันให้ทันนะ งานกริปงานใหม่แน่นอนพวงมาลัย multifunction นะครับ push start มีมาครบออปชั่นที่ควรจะมีสำหรับรถ 1 คันนะคันนี้เขามีมาให้เพียบพร้อมครับผม จับจองให้ทันนะครับ ใครชอบไปสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเชื่อได้ว่าตัดสินใจได้แน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับหรั่งอีกแล้ว เช่นเคยนะครับกับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมบอกเลยว่านะครับ รถสวยๆนะครับผมหลุดจองคุณผู้ชมต้องคันนี้จริงๆนะสำหรับ Black Edition นะครับผมโอ้โหนะถ้าไม่หลุดจองช่วงปีใหม่เนี่ยผมว่าไปแล้วนะคันนี้นะครับโอ้โหตอนนั้นติดจองอยู่คุณผู้ชม วันนี้นะครับหลุดจองเรียบร้อยเขาโสดแล้วนะครับ ใครชอบใครสนใจจับจองให้ทันนะครับ บอกเลยว่าสภาพอย่างกริบเลยครับผม ใครที่ดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะ มาดูกันใหม่อีกรอบขออนุญาตอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับตัว Black Edition ตัวนี้ 2.5e คุณผู้ชม งานสวยเลยครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งรถกระบะมือ2นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผม บอกเลยจะพยายามคัดสรรนะครับรถคัดเกรด A ไม่ว่าจะเป็นกระบะเตี้ยกระบะสูงนะ จะเป็นแคปหรือ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีให้เลือกกันแบบครบๆแน่นอน คันนี้บอกเลยว่าอย่างสวยคุณผู้ชมนี่ ชุดแต่ง Black Edition มาครบเครื่องเลย สภาพนี่คมกริบนะ บอกเลยว่าดูดีมากๆ สติกเกอร์ทุกจุดมีไปแบบครบๆนะครับ ตัวนี้หล่อแน่นอนครับผมคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลย หรือจะจัดสดก็ไม่ติดนะ บอกเลยว่าได้หมดนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมต้องกราบสวัสดีFC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับชมหรั่งมานะ ข้ามปีไปอีก1ปีนะครับผมก็ขอ เหนียวแน่นกันนิดนึงนะครับ มีรถคันไหนที่ชอบที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักโทรมาถามกันได้นะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะแต่ยังดีให้คำปรึกษาแน่นอน ปะเดี๋ยวพาดูคันนี้กันนะครับสำหรับ nissan navara คันนี้นะครับ เป็น Black Edition นะ ตัว 2.5e นะครับ ราคาค่อนข้างสวย 399,000 บาทนะ อยู่ในช่วงปี 2020 คันนี้เลขไมล์วิ่ง 20,000 เท่านั้นนะครับ สุดของความคุ้มแน่นอนกรอบโคมไฟหน้านะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยบอกเลยว่าคมกริบนะ นี่กรอบโคมบอกเลยว่าคมสวยสุดนะครับ กระจังด้านหน้านะครับผมช่องลมทุกอย่างนะบอกเลยว่าใหม่สุดตาโลโก้นิสสันมาคมมาชัดคุณผู้ชม ไฟหน้ากรอบโคมทุกอย่างบอกเลยว่าใสทั้งสองฝั่งนะ วิ่งค่อนข้างน้อยใช้งานค่อนข้างน้อยครับผม จับจองกันให้ทันนะนี่ดูกรอบโคมดิ สายสวยสุดนะครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมเป็นไง ดุดันสุดๆนะล้อหมงล้อแม็กเนี่ยคมกริบตะเข็บด้านข้างรอยอ้ารอยแตกไม่มีเลยนะครับในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านในนะครับโช้คเชิร์กเนี่ยตามสีโรงงานไปครบๆนะครับกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างนะคมกริบหมดเลย บังโคลนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขครับผม ล้อแม็กได้อัลลอยสีดำเงาวิ้งเลยคุณผู้ชม ยางนี่ปี 2020 นะปีเดียวกับตัวรถนะครับในส่วนของตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถเนี่ยดำสวยเลย นี่ ดำเมทัลลิกนะมันยังเงาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดิ เงามากสวยมากฉ่ำมากครับผม บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดของความสวยเลยนะครับฟิล์มเฟิร์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับสติกเกอร์ Black Edition เดิมแท้มาจากโรงงานนะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมมาพร้อมหน้าจอนะหัวกุ้งหัวเกียร์เนี่ยใสกริกเลยตัวถุงเกียร์นะครับเดินด้วยด้ายสีส้มนะคมสวยเป็นที่สุดนะครับผมคอนโซลแอร์แบ็กนะมีมาแบบครบๆครับผม นี่กระเป๋านะครับของนิกสันแท้ๆแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหม โลโก้นิกสันชัดเจนนะเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับสภาพดีเบาะแน่นเบาะตึง งานสวยเลยนะครับแล้วใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยนะคันนี้นะครับฝ้าด้านบนเนี่ยยันเจิมไม่มีนะครับบอดี้ภายในเนี่ยสวยกริบคุณผู้ชมไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอน ตะเข็บด้านข้างนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะเมคอาร์ตชัดเจนหมดครับผมสภาพอย่างสวยเลยคุณผู้ชมหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะคันนี้บอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มแน่นอนใครได้ไปนะโอ้โหนะหล่อนะคุณผู้ชมนะดูภายในดิ ดูดีมากๆนะครับดูดีมากๆนะจองกันให้ทันนะครับผมใครชอบใครสนใจนะติดต่อเบอร์หลังด้านล่างได้เลยนะครับที่ 0986276862 ครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังเบอร์นี้ได้เลยนะครับล้อแม็กนะครับอัลลอยอย่างสวยนะสีดำเข้มๆแบบนี้คุณผู้ชม ล้อแม็กเนี่ยยางเนี่ยสวยกริบนะครับนี่เห็นไหมดอกเดิกไม่มีสึกไม่มีหลอแน่นอนแล้วสภาพคอนโซล ซุ้มล้อโป่งล้อข้างในนะครับเนี่ยใหม่กริบเลยคุณผู้ชม เนี่ยถ้าใครชอบนะครับ Black Edition นะผมว่าหนีไม่พ้นคันนี้จริงๆนะครับสภาพค่อนข้างดีและใหม่สวยสุดเลยสติกเกอร์ Black Edition มีไปครบๆนะครับไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับตาโลโก้นิกสันมีมาแบบครบๆนะครับผมคมกริบหมดเลยนี่ โลโก้นิกสันมีไปครบนะ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมหัวน็อตนี่คมกริบนะเมคอาร์ตทุกอย่างบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ บานพับนะครับคมกริบคุณผู้ชมหัวน็อตไม่มีรอยแกะแน่นอนครับผม โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยคมสวยหมดนะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะจริงๆครับผมสภาพอย่างดีคุณผู้ชมคาร์ดเกตเอง1คันนะใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับผมจับจองกันได้ทันนะครับหลุดจองมาครั้งนี้นะครับเพื่อเจอเจ้าของตัวจริงคุณผู้ชม ลั่นมาให้ได้นะครับ นี่ลั่นมาให้ได้นะนี่เห็นไหมช่วงลงช่วงล่างดูดีสุดนะครับสนิมเนี่ยไม่มีเกาะแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่มีไปครบๆนะครับผมคมตัวรถนะครับเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะบอกเลยว่าสุดจัดนะครับ สติ๊กเกอร์ Black Edition มาครบครับผม นี่ ซุ้มลงซุ้มล้อคมสวยหมุดหมดทุกอย่างของตัวซุ้มล้อเนี่ยอยู่ครบๆนะครับสนิมไม่มีเกาะนะกระโหลกซุ้มล้อด้านในทุกอย่างคมสวยหมดคุณผู้ชม ช่วงล่างดูดีมากๆนะครับเอาไปใช้ยาวๆนะคันนี้ ล้อมงล้อแม็กเนี่ยคมกริบหมดนะ นี่ตาโลโก้นิสสันคมชัดนะครับ บอกเลยว่าอย่างสวยครับผมคันนี้นะหลุดจองนะคุณผู้ชมจับจองกันให้ทันนะครับงานดีจริงนะครับคันนี้ สำหรับตัวภายในนะครับ ตัวภายใน เป็นไง กว้างขวางนะเป็น Open Cab นะครับและภายในผมบอกเลยว่าอเนกประสงค์สุดๆนะค่อนข้างที่จะกว้างขวางแอร์นะครับในส่วนตัวแคปมีไปก็ครบนะครับผมนี่ ตัวบ่งตัวเบาะทุกอย่างนะสภาพดีมากๆนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะครับหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบคุณผู้ชม งานดีครับผมคันนี้งานดี เบาะเบอร์ทุกอย่างนะครับสภาพอย่างสวยสติกเกอร์นะครับ แผ่นเพจนะนี่เห็นไหม ตาโลโก้นิสสันชัดเจนนะ ตาโลโก้นิสสันชัดเจนหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะแน่นอนครับผม เอาไปใช้งานกันยาวๆได้พวงมาลัยใน multifunction นะครับตัวเบาะเนี่ยสวยๆแน่นๆตึงๆนะ ดูดีสุดนะครับโอ้โหหล่อจัดเลยคุณผู้ชมคันนี้นะครับจับจองกันได้ทันนะ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็สามารถนะครับโอนจองออนไลน์ได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วดูเลขไมล์นะคุณผู้ชม ดูเลขไมล์นี่ 29,000 โลนะโอ้โหไมล์อะไรนะวิ่ง 20,000 นะครับวิ่งน้อยมากนะครับบอกเลยว่าอย่างคุ้มครับผม แล้วนี่ อันนี้กุญแจผมไว้ตรงนี้นะโทษทีนะครับเปิดประตูไว้นะมันจะขึ้นเตือนนะครับแล้วก็เตือนน้ำมันหมดนะ นี่เห็นไหมสุดยอดของความสวยนะ push start มาครบๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction ตาโลโก้นิสสันชัดเจนนะครับแอร์แบ็กมีมาครบหมดและนี่พิเศษสุดๆนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะสำหรับหน้าจอเขามีกล้องถอยคุณผู้ชมสุดจัดนะครับ นี่ตัวแอร์นี่บอกเลยว่าฉ่ำบอกเลยว่าเย็นครับผม หัวเกียร์เนี่ยใสกริกนะ ริ้วรอยสักนิดไม่มีเลยคุณผู้ชมดูดิ ที่วางแก้วน้ำนะมีไปครบๆเลยคอนโซลเนี่ยคมสวยทั้งหมดนะครับสภาพดูดีมากๆนะม่านบังแดดเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับมาพร้อมเนี่ยที่ใส่แว่นนะชัดเจนตัวไฟเนี่ยติดหมดนะคุณผู้ชมนะ นี่เห็นไหม อย่างสวยเลย เปิดปั๊บมีไฟติดนะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับผมสติกเกอร์ด้านบนนะติดจากโรงงาน เดิมๆครบๆครับผม หล่อๆเอาไปขับกันได้นะครับสำหรับเจ้า Black Edition คันนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดเลย หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยสำหรับตัวแผงประตูนะแผ่นเพจชัดเจนนะครับหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนภายในนี่ครับบอกเลยว่าสวยงดงามสุดนะครับหลังคาด้านบนนะมาพร้อมนี่เลยนะครับสติกเกอร์นะ นี่หลังคาด้านบนนะพร้อมสติกเกอร์ของ Black Edition นะครับฝากระโปรงด้วยนะ อันนี้เดิมๆมาจากโรงงานเลยครับผม จับจองให้ทันนะคุณผู้ชมนะงานดีนะครับคันนี้เอาไปขับกันหล่อๆได้เลยนะครับ ใครชอบนะครับผมอยู่ในกรุงเทพก็สามารถ มาดูรถจริงได้นะผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับบอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับผมเลขไมล์ 20,000 เองขายเพียง 399,000 ตีซะ 400,000 นะได้รถกระบะหล่อๆไปขับกันเนี่ยเท่สุดนะครับ แล้วหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยคุณผู้ชม หัวน็อตนี่บอกเลยว่าอย่างคมนะครับเนี่ยเห็นไหม คมกริบเลยนะครับฝั่งกุ้งฝั่งแก้มหัวน็อตบอกเลยว่าอย่างใสนะ เมคอาร์ตชัดเจนหมดนะ เมคอาร์ตชัดเจนหมดนะครับเนี่ยผมพาดูหมดอะนะครับคานเบ้าไฟหน้าคานกลางนะครับคมกริบหมดทุกอย่างเนี่ยแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยสภาพสวยคมมากๆนะครับคันนี้เอาไปขับกันหล่อๆนะคุณผู้ชมนะ จับจองให้ทันนะครับ ไหนๆก็หลุดมาแล้วนะครับผมเขาหาเจ้าของเขาอยู่นะคุณผู้ชมนะแล้วคันนี้โสดมากๆนะครับผม ลั่นให้ไวนะครับในส่วนของตัว ฉนวนกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงนะครับหมุนเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะสติกเกอร์มกติดไปครบๆครับผมเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับคันนี้บอกเลยว่าหล่อมากนะ นี่สวยมากนะครับตาโลโก้นิสสันนะต้องมีนะครับสำหรับตรงนี้นี่สำคัญสุดๆนะ ในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์นะครับสวยสดงดงามของแท้นะครับผม โอ้โหนี่ใหม่ไหมท่อแอร์สายไฟทุกอย่างนะครับบอกเลยว่าใหม่สวยเป็นที่สุดนะครับนี่ หม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะฝั่งกุ้งฝั่งแก้มรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยโอ้โหนะ ถือว่าหล่อมากๆนะครับคันนี้หลุดจองมาอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะรถสวยๆคัดเกรด A แบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือนานครับผมจับจองให้ทันนะครับได้เป็นโฉมปี 2020 ด้วยแล้วราคาเนี่ย 399,000 บาทเท่านั้นถือว่าสุดยอดของความคุ้มเลยครับผมจับจองให้ทันนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเบอร์หลังด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับที่ 098-627-6862 ครับผมหรือสามารถแอดไลน์นะเบอร์หลังได้เลยนะครับหรือว่านะครับผม กดลิงก์ไลน์ด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าหน้าช่องก็ได้นะผมมีลิงก์ไลน์ไว้อยู่นะครับก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะถ้า ไม่สะดวกนะครับก็สามารถติดต่อมาหาหลังก่อนได้นะเดี๋ยวหลัง add ไลน์ไปที่หลังอีกทีหนึ่งนะครับหรือถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับก็ add ไลน์มานะผมส่ง location ให้นะอยากมาดูรถจริงมาติมาติงด้วยตัวเองนะไม่ติดนะครับผมการท้าพิสูจน์แน่นอน ตรงตามปกแน่นอนตรงปกคุณผู้ชมบอกเลยไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหลังขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปยังไงฝากคลิป กดแบบว่าอะไรอ่ะ กด Subscribe นะครับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หลังทำแบบไปยาวๆไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับผม